สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สมาคมประกันชีวิตไทย โดยนุสรา อัศกุลบัญญัติปิยพจน์ นายกสมาคมประกันชีวิตไทย สาระล่ำซำอุปนายกฝ่ายการตลาด และลิกฮิวแอดวานี อุปนายกฝ่ายวิชาการ ร่วมแถลงข่าวแนวปฏิบัติประกันสุขภาพ ส่วนร่วมจ่ายในเงื่อนไขการต่ออายุกรณีครบรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย ซึ่งจะใช้กับกรมธรรม์ประกันสุขภาพฉบับใหม่ที่เริ่มคุ้มครองตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป เพื่อการบริหารจัดการและสร้างความยั่งยืนของการประกันสุขภาพภายใต้มาตรฐานทางการแพทย์และความจำเป็นทางการแพทย์
ในวันนี้ สมาคมประกันชีวิตไทยนะคะก็ได้มีโอกาสชี้แจงให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงเงื่อนไข ใหม่ นะคะของกรมธรรม์ประกันสุขภาพของภาคธุรกิจประกันชีวิตที่ ตั้งแต่เราได้ปรับมาใช้กรมธรรม์ประกันสุขภาพแบบใหม่ที่เรียกเรียกว่า New Health Standard เนี่ยในนั้นจริงๆตามประกาศก็จะมีเงื่อนไข ที่สามารถจะใส่เกี่ยวกับ Co-pay นะคะ Co-pay ก็คือการร่วมรับผิดชอบใน เคลมที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งมิได้หมายความว่าตั้งแต่บาทแรกปีแรกนะซึ่งการเข้าเงื่อนไข Co-pay จะเริ่มกับกรมธรรม์ใหม่ นะคะของภาคธุรกิจประกันชีวิตซึ่งเริ่มขายตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ในปีแรกก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างจากเดิมเพราะว่าก็บริษัทประกันก็จะจ่ายเคลมประกันสุขภาพปกตินะคะเพียงแต่เราอยากสร้างการตระหนักถึงว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์หรือไม่ที่จะเข้าไปนอนในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน โดยเฉพาะหากมีการป่วยจากโรคที่เป็นโรคง่ายๆรักษาได้ง่ายๆรับยาไปพักที่บ้านอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะ และเมื่อจบปีกรมธรรม์บริษัทประกันชีวิตก็จะมาดูว่าท่านมีสถิติการเคลมมากน้อยแค่ไหนโดยมีเงื่อนไขสำคัญสำคัญที่จะพิจารณาว่าการต่อเบี้ยประกันในปีต่อไป ท่านจะเข้าสู่ co-payment หรือไม่หากท่านเข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือมีการเคลมจากโรคง่ายๆนะคะ จำนวนตั้งแต่สามครั้งขึ้นไปและนะคะมียอดการเคลมถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ท่านก็จะเข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งที่ในปีต่อไปเนี่ยท่านจะต้องร่วมจ่ายคือเป็น co-pay